EP ที่ 6 มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมปักหมุดให้ในไลฟ์นี้เลย ใครจะเข้าไปปูเสื่อรอก็ ไปตอนนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เติมชาเขียวก่อน เติมความหวานให้กับชีวิตก่อน ขาดหวานไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบาหวานกำเริบ หน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับทุกคนนอนดึก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เริ่มกินชาเขียวบ่อย แต่ยังไม่ได้บอกว่าติดชาเขียวนะครับ แต่เริ่มกินบ่อย เริ่มมีความรู้สึกว่า ขอชาเขียวหน่อยอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเลยเนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเลยคือดื่มน้ำ บางทีคือต้องมีน้ำไว้หัวเตียง คือก่อนนอนเนี่ยฮะผมจะมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งก็กินก่อนนอนไปครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บคือหยิบน้ำมาเลย ครึ่งหนึ่งที่เหลือในขวดนะฮะ หลังจากนั้นค่อยทำภารกิจแล้วระบบต่างๆมัน จะรันไปเลยครับทั้งระบบขับถ่ายทั้งอะไรต่างๆนะเพราะเขากินก่อนนอนอะไรเป็นว่าแต่บางคนไม่ค่อยชอบดื่มน้ำก่อนนอนนะครับเพราะว่า จะรู้สึกแบบดึกๆมาจะปวดฉี่ใช่ไหมครับแต่ของผมไม่เป็นแบบนั้น กินน้ำก่อนนอนแต่ผมกลางตื่นเข้าห้องน้ำทุกคน ตื่นคือตื่นทีเดียวเลย แล้วก็ ตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บ เราหยิบน้ำที่มันเหลือจากที่เรากินก่อนนอนใช่ไหมครับอีกครึ่งหนึ่ง กินแล้วทุกอย่างมันจะรันไปอัตโนมัติเลยครับมันสิแบบระบบขับถ่ายมันจะรู้สึกปวดฉี่ปวดอะไรประมาณนี้ แล้วมันเท่ากับเสด็จตึกลุกขึ้นมา ทำภารกิจแล้วก็อาบน้ำอาบท่านะแล้วข้าวก็ยังไม่หิวตอนเช้านี้ก็อาจจะเติมอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ต้องกินนะอาหารเช้าก็เป็นสำคัญ แต่ของผมเดี๋ยวนี้ <laughs> หนักมื้อเย็น แนะนำนะสำหรับคนที่ควบคุมอาหารแต่ว่าของผมก็เป็นคนแบบ คือเราทำงานเหนื่อยเนาะบางที บางเทื่อแบบ อาจจะไม่ได้ใช้แรงกายที่มันหนักมากมายแต่ว่า ใส่สมองใส่ความคิดอย่างสิไหมครับคือสมองนี่คิดอยู่ตลอดหมุนอยู่ตลอด ในระบบสมองนี่คือมันเหมือนมันต้องหมุนมันต้องเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดนะครับ มันก็เลยแบบทำให้เรา เหนื่อยๆมาเครียดๆมานี่ก็ การกินคือการฮีลใจที่ดีที่สุด โดยเฉพาะกินของอร่อยๆ เดี๋ยวผมรอเข้าภาคบ่ายครับผมวันนี้ยังอยู่อุบลอยู่นะครับ น่าจะเสร็จคืนนี้ คืนนี้จะมีการประเมินน้องๆที่เข้าค่ายเขาเรียกเข้าค่ายไหมครับเข้าอบรม จะมีการประเมินนะครับก็น่าจะ 2-3 ทุ่มนะครับเสร็จภารกิจต่างๆก็ถ้าเหนื่อยก็จะกลับเลย ถ้าเหนื่อยก็จะนอนนี่ก่อน ถ้าไม่เหนื่อยก็จะกลับเลยเพราะว่ามาคนเดียว